Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly.
เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ MICKEYMAN ครับ วันนี้นะครับ เช้ามานะครับ ก็มีการแจกตัวละครนะครับ ตัวละครประจำเทศกาลคริสต์มาสนะครับอ่าสไตล์เดียวกับเทศกาลลอยกระทงเลยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ น้องนะครับอีโวนะครับโซฟีแต่เป็นธีมคริสต์มาสนะครับ โดยเราไปดู skill น้องคร่าวๆนะครับอ่าตรงนี้ก็ได้นะครับ skill น้องก็คือนะครับ skill หนึ่งก็คือเมื่อเริ่ม turn นะครับ โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับภายในแถวและสร้างอาคารนะครับ และโอกาส เอ้ย โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่ทั้งหมดของฉันภายในแถวนะครับ ก็คือถ้าสมมติเราสร้างไว้สักสามหลังนะครับ ที่ไม่ใช่แลนด์มาร์คเนี่ย มันก็จะเป็นแลนด์มาร์คหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ได้นะครับ แต่ก็ค่อนข้างใช้ยากนิดนึง แล้วก็ skill สองนะครับ เมื่อก่อสร้างนะครับ โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรกับ สามสิบสาม สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับ โดยจะเริ่มสร้างจากพื้นที่ของเราก่อนนะครับ ถ้าเราเล่นแบบทีมก็จะเป็นพื้นที่ของทีมนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มีพื้นที่เราเลยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดคำเตือนนะครับ วิกนะครับ เกิดคำเตือน victory นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกนะครับสองครั้ง แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับแลนด์มาร์คด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ skill คร่าวๆของน้องนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไปจัดจี้นะครับ จริงๆนี่นะครับ ผมลองใส่อันนี้ไปนะครับ เอ่อ มัน skill มันไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนของอันนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า อีโวมามอนนะครับ อาจจะแปลกใจนะว่าทำไมมามอนผมยัง เอ้ย พี่พี่ทำได้ไงเนี่ย ผมไม่ได้ถอดออกนะครับ ผมตั้งไว้เป็นเซตสามไปเลยนะครับ ก็เลยทางตัวเกมเขาไม่ได้แก้นะครับ เขาแค่ไม่ให้เรานะครับ ใส่ซ้อนกันเฉยเซตที่ผมแนะนำก็น่าจะเป็นนี่นะครับ ปืนมัดนะครับ หมวกไทเทนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ เราก็เอ่อ จริงๆ ถ้าใช้แบตเตอรี่นี่นะครับ จะไป combo กับเอ่อสเก็ตบอร์ดทาสีนะครับ ของแผนที่ทาสีนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้แบบหลุมดำดีกว่านะครับ ผมว่า ใช่ไหม เพราะว่าหลุมดำน่าจะแบบแก้ทาง แก้ทางได้เยอะกว่านะครับ ก็คือเป็น skill โจมตีจ๋าเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เอ่อ อยู่ไหนเอ่ย มันจะมีอัญมณีอ่ะอยู่ไหนวะ นะครับอ๋อ ต้องเข้าไปที่ตัวละครนี่ว่ะนะครับ ก็คือผมรู้สึกสนใจอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอัญมณี นะครับ ดูอัญมณีชุดแต่งกายนะครับ ก็คืออัญมณีของน้องเนี่ย ก็คือเป็น skill เดียวกับ skill น้องเลยนะครับก็คือถ้าใส่อัญมณีนะครับ แล้วไปรวมกับ skill น้องที่ได้ landmark เนี่ย ก็คือมันจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะดูนะครับ skill น้องคือหากฝ่ายตรงข้ามสร้างและอัปเกรด landmark นะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสร้าง landmark เพิ่มตามลำดับความสำคัญนะครับ ก็คือการวิกก่อนนะครับอ่ะแล้วไปดู skill น้องนะครับ skill น้องก็เป็น skill เอ้ยโอ้โห ก็ว่าไม่ตัวแปะ skill น้องก็เป็น skill สร้าง landmark นะครับดูนี่นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้าง landmark เพิ่ม แต่ผมยังไม่รู้นะครับว่าจะหาอัญมณีจากไหนนะครับ เข้าไปดูในร้านค้าก็ยังไม่มีนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครรู้นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มีแต่โอ้โห ของเสียตังค์นะครับเอาเราไปลองเล่นกันดีกว่าครับ เอาละครับโอ้โหตอนนี้ก็มาเจอของแข็งนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจออีโวไอรินเลยนะครับ อ๋อแต่จี้เขาก็ ไม่ค่อยเต็มนะครับ
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
จี้เขาไม่ค่อยเต็มแต่ ปัญหาก็คือตัวเขาโหดกว่าเรา เอ้ยไม่หรอก ถ้าเราเล่นแล้วเราคิดว่าเราจะแพ้แล้วยังไงเราก็แพ้ ถ้าเราคิดว่าเราไหวเราก็ไหวนะ เอาถอยสิพี่นะครับเก่งไม่กลัวกลัวช้าเนี่ย
สิบ
เราจะใช้ อะไรดี อ๋อเดี๋ยวเราวางที่จุดสตาร์ทเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เอา landmark ฟรีแล้ว
แท่งพิเศษแสดงผล
เขาสร้างไปหนึ่งหลังนะครับเรายังเรายังไม่ได้นะครับ
โย
เดี๋ยวเราดูหลังที่สอง landmark เราจะพูดไหม ไม่นะครับอ้าวพูดนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวถือว่า ถือว่าใช้ได้เลยแหละ ประมาณถ้าฝั่งตรงข้ามได้ประมาณสองหลังเราก็ได้หนึ่งหลังนะประมาณนั้น
สาม
เพราะว่ามันสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แท่งพิเศษแสดงผล
เกือบจะครึ่งครึ่งเลย เขาจะไปไหนครับ
เย่
ซื้อข้างๆกันอ่า เขาก็จะเก็บวิกนะเนี่ย ทาสี่ดีกว่าเราอะ สี่ไป โอ้โหดีจัด สร้างซ้ำหลังไปเลย เบิ้ลสอง โอ้โห
สี่
ถ้าเราสร้างทีนี้เราอาจจะได้แลนด์มาร์คสองจุดเลย
ตาฉันแล้ว
หก โอ้โห ไม่มีความแม่นอะไรเลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะหลุมดำวางจุดสตาร์ทเลย หน้าหลังแล้วทอยปะ อ่าเลือกหน้าหลังแล้วทอยนะครับ
ห้า
เขาจะผลักไปที่สเก็ตบอร์ดมั้ง ไม่เหรอ ทำไมล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนนะโดนโยนนะ เอาดิ จะเลือกโยนหรือยังไงไปแล้วหนึ่งนะ
ตาฉันแล้ว
เราถอยหลังดีกว่า สิบเอ็ดก็ได้สิบสองก็ได้
Double
โอ้โห หงุดหงิดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าสร้างแลนด์มาร์คข้างหลัง สตาร์ทนั่นแหละ
ตาฉันแล้ว
เจ็ด
Double หก
แจ๋วมาก นะครับ
ตาฉันแล้ว
ก็คือเจ็ดไปข้างหน้าไปห้าอีก
ห้า
แจ๋ว อันนี้ผมถอยผิดเองผมถอยผิดเองนะ ก็คือถ้าเมื่อเราเจอตัวประมาณแบบว่ายกเว้นนะครับเราใช้การเตะเฉยๆเนี่ยเพราะว่าเขาจะยกเว้นไม่ได้นะครับ
Double สอง
อ้าวจะลายเราแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ลายไม่ได้หรอกเพราะว่าเรามีเบืองพุดครับ
Double สอง
อ่ายกเว้นไปซื้อเมืองไหนอะ
เมืองถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
พักเราอีก โอ้พี่จะล้มผมเหรอ
เจ๋งอ่ะ
โอ้ยกเว้นข้ามผ่านทางเยอะจัดนะครับ จี สอง จากจี
สร้างแลนด์มาร์ค
สองแล้วก็จาก
ใช้การ์ดป้องกัน
ตัวเองสองครับสี่เลย ไม่เป็นไร ไปดิ ไปดิ
เจ๋งอ่ะ ตาฉันแล้ว
เจ็ดไปดิ เออเราก็ทำได้โอ้
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เราควรจะทำอะไรดีตอนนี้
โอ้
กันวิกเข้าไปก่อนแล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อบัตรเฉินไม่ออกอ๋อเงินไม่พอนะครับ เออเงินไม่พอไม่เป็นไร เราได้เงินแล้วนี่ไง นางฟ้าด้วย ใครจะถอยไปไหนล่ะ เขามีนี่นะดูดนะครับ
สอง
แต่เขาไม่ค่อยใช้ประโยชน์จากดูดสักเท่าไหร่
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเขาจะใช้เขาต้องมานี่นะครับหนึ่งที เห็นไหมครับเขาไม่เขามองข้ามจี้ตัวเอง
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเมื่อกี้เขามานี่แล้วมานี่นะครับเขาสามารถดูดผมได้จากตรงนี้ ซึ่งพอดูดได้อาจจะจบเลยเพราะว่านางฟ้าผมใช้ไปแล้วด้วย
เก้า
นั่นก็บ้านผมนะ ไปไหน มานี่สิมาดูดผมนะครับ ถ้าเขาเล่นเป็นนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาจะแบบ อะไรเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นอะไรเนี่ย
ตาฉันแล้ว โอ้เย่
เชิญหลังที่มันถูกๆหน่อยแล้วกัน หลังนี้ก็น่าจะได้นะ โป้งนะครับ สิบเอ็ดไป
สิบเอ็ด ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ทาสี เอาตรงไหนดี
โย
นี่ดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค ยอด
เงินไม่พอตลอด ตรงกลางนะครับ พื้นที่ตรงกลางเนี่ยจะค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าใครที่สังเกตดีๆนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า กันวิกกันลายนะครับ
โอ้
แต่คลิปนี้ชักจะนานแล้วสิ ต้องใส่ต้อง ตัดออกไปบ้างนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อาจจะเอาเหลือแค่ตาที่เล่นกับน้องนะครับ ไอรีนนี่แหละครับ เขาจะไปไหนต่อ
ห้า
ทำไมเขาถึงไปตรงนั้นล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาจะไปพื้นที่หัวมุมนะครับ หรือพื้นที่พิเศษก็ได้ พื้นที่พิเศษครับมาตรงนี้
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
จริงๆเขาดูผมได้นะเนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
มาดิมา
โย
เราก็
สร้างแลนด์มาร์ค
ดื้อดังเหมือนกันแหละ กัน กันวิกทุกลายอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาดิ อยากรู้เหมือนกัน สิบบนสิบด้วย
ดับเบิลสิบ
เชิญอีกที
ตาฉันแล้ว
เรามี skill อะไรบ้างเนี่ย เรามีแม่เหล็กถูกไหม งั้นเราควรจะไปที่สามพอ
สี่
โอ้โดนเลยไงล่ะ
ไม่นะ
เราจะชนะเขาด้วยอะไร ล้ม ล้มได้นะครับ เราเราน่าจะล้มได้ วิกได้ไหม วิกไหม วิกไม่น่าได้ หัวแลนด์มาร์กกันฮึบฮับเลยทีเดียว
ดับเบิลสิบสอง
บ้านเขานะครับ พอดูดแล้วแหละ โอ้โห การดูดไม่ออกด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู้เงินไป
ไม่นะ
แพงจังวะ อาศัยเตะก็ได้
ดับเบิลสอง
การดูดพี่น้อง เดี๋ยวน้องดูการดูดพี่ โอ้ ดูดยังไม่ออกเลย การดูดไม่ต้องใช้ละ
ดับเบิลหก
ติดไปดิ เขาอาจจะซาดมาตรงนี้นะครับ
สีม่วง
อะไร
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อืมทำอะไรดี
โอ้เย่
ถ้าเป็นผมนะ ผมเอาตังค์ดีกว่า เราได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างนะก็น่าจะหลายอยู่นะ หก
แปด
แม่นมากไอ้น้อง อย่างนั้นก็ได้เงินคืนนะครับ อ๋อโลเขาพูดอีกแล้ว
สี่
ใครจะทำอะไรเรา
ตาฉันแล้ว
นี่ก็ได้ หาสี
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เราจะชนะไลน์ไหนได้ไหมเนี่ย
โย
ถ้าเราหานี่ปุ๊บ โอ้โห ไม่ได้หรอก กันไปก่อนแล้วกัน ไม่ได้ก็ต้องกันเขาไว้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราได้เชิญแต่เชิญไม่ได้ตังค์ไม่พอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้แล้ว สิบไป
เก้า
เก้าก็ได้นะครับ เราเตะเขาหนึ่งที แล้วก็ได้ตังค์คืน กำลังเป็นช่วงเก็บตังค์นะครับ เอาเขาเรื่องหน้าหลังถอยใช่ไหม จี้เขาก็หมดแล้ว เขาเหลือกันวิกเรา
ดับเบิลสองฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เขาจะมาดูดเราปะ
ตกลง
เนี่ยถ้าเขามาตรงนี้เขาจะดูดเราได้ โอ้โห ทำไมไม่คิดจะจบเกมเลยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่นะ หักเราอีก อ้อย ขายเมืองแล้วมั้งเนี่ย โห ใครก็หมดเลย
ไม่นะตาฉันแล้ว
แต่เราก็ไม่ยอมนะครับ เบิ้ลสองไป โชว์ให้เขารู้หน่อย
double สอง ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ออม สาม โอ้ ออกสองอีกแล้วมั้ง
double
ฮ่า
สอง
ถ้าจะแพ้ฮะ ไม่เอา เราไม่ยอม
ไม่นะแล้ว
เจ็ด ออกห้า อ่ะ
ห้า
ดี
ไม่นะ
หมดตัว
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
น้องไอรินก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ประยุกต์ได้นะครับ เป็นแบบ ผักก็ได้ เป็นล้มนะ เป็นวิกก็ได้นะ
เก้า
มันอยู่ที่คนจะเล่นได้แล้ว จริงๆเขาจบผมได้ตั้งนานแล้วนะครับ เขาอาจจะเลี้ยงผมไว้ก็ได้ ใครจะไปรู้
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างมันมาค่อยดี คำเตือนเหรอ ผักผมอีกแยะ
ตาฉันแล้ว
สิบสอง
Double สิบ
ไม่เป็นไร
หยุดพักก่อนนะ
โตมาอีกแล้ว
Double สิบ
เราจะเอาชนะเขายังไง ลดหลุมไป เราต้องมีตังค์ก่อนครับ ถ้าเราจะชนะเขา
เย้
โอ้โห ยังใช้นางฟ้าอีก ก็คือกะให้เราไม่มีตังค์เลย เราจะออกจากคุกได้ไหมเนี่ย เราต้องถอยเบิร์นออกด้วย
ตาฉันแล้ว
ไม่ต้องไอ้น้อง
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล โย
พี่ไม่ต้องถอยเบิร์นออกหรอกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่า พี่มีไปไหนก็ได้ครับ สี่ไปดิ
ห้า
อะไรเนี้ย ไม่เอา
ไม่นะ
เลือกอัตโนมัติ อัตโนมัติอะไรล่ะ เราไม่ยอมหรอก
สาม เจ็ด
ผมเข้าผ่านทีได้หกล้าน เมื่อเข้ามีร้อยล้านแล้ว
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
เดี๋ยวพี่
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
แผนพูดอีก ถอยหลังสิบสองป่ะ
สิบ
โอเค มันเกมจะบอกให้เราแพ้นะครับ
ไม่นะ
ก็ไม่เป็นไรนะครับ เกมไม่อวยก็ไม่เป็นไร เราค่อยๆเล่นกันไปแล้วกัน
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวแจกฟรี เทศกาลคริสต์มาสนะครับ และอย่าลืมนะครับ ใครมีวิธีการหานะครับ อ่า พูดว่าอะไรเดี๋ยว หา อ่า เจ้า อัญมณีนะครับของน้องนะครับ ให้น้องแบบสร้างแลนด์เก้าสิบเปอร์นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ